สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูการเลี้ยงวัว แบบ ผูกเชือกล่ามเอาไว้นะครับ ก็ในกรณีที่เรามีวัวอยู่ ไม่กี่ตัว แล้วก็ เราไม่มีพื้นที่นะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของเราที่พอมีอยู่เนี่ย เราก็ ไม่มีรั้ว ไม่ว่าจะเป็นรั้วเกษตร ไม่ว่าจะเป็น รั้ว ลวดไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้วัวของเราเนี่ยเดินไปที่สวนคนอื่นแล้วไปกินพืชผลของคนอื่นนะครับ เราก็ จะใช้เชือกผูกล่ามเอาไว้นะครับ เพื่อ กำจัดบริเวณนะครับ จำกัดบริเวณของมันนะครับ ไม่ให้ ไปไกลเกินนะครับ ไปไกลเกินนะครับ แต่ว่าเราจะผูกแบบไหนดีที่ จะ ทำให้วัวของเราเนี่ยได้กินอาหารอิ่มนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในการผูก วัวนะครับ แบบล่ามเอาไว้เนี่ย บางคนก็จะใช้หลักนะครับมาตอกไว้บนพื้นนา อาจจะเป็นคันนาหรือว่าบนพื้นนาก็ได้นะครับ ตัดไม้มาประมาณสักคืบหนึ่งหรือศอกหนึ่ง แล้วก็มาล่ามวัวเอาไว้แบบเนี้ยมันก็ง่ายดีนะครับ แต่ปัญหาของมันก็คือ เชือก ที่อยู่ติดดินเนี่ยนะครับ เวลาที่วัวมันเดินกินอาหารเนี่ยมันก็จะวนไปวนมา บางทีมันก็จะไปพันกับต้นหญ้าหรือว่าหลักที่เราปักไว้อยู่นะครับ เช่นตัวนี้ ตัวนี้มันติดกับหลักของมันเลยเห็นไหมครับ พันกับหลักของมันเลย เราก็ต้องมานั่งแก้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ย มันก็จะไม่ได้กินอาหารเลย มันจะติดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อ่า นี่คือปัญหาของการผูก แบบล่ามติดดิน เชือกติดดินนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาดูนะครับ เมื่อเราปล่อยให้มากินอาหารไปสักพักหนึ่งนะครับ ปัญหาของมันคืออะไร เห็นเชือกไหมครับ เชือกก็จะอยู่ เรียดิน ติดดินนะครับ แล้วก็วัวก็จะไปกิน แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะไปกินอาหารที่อื่นไม่ได้ เพราะเชือกของมันก็พันอยู่กับกอหญ้านะครับ มันก็พันได้อยู่นะครับ กับกอหญ้า ทำให้วัวของเราเนี่ย ก็ไม่ได้กินหญ้าที่อื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมานั่งแกะกันต่อ นะครับ คือถ้าเราอยู่เนี่ยก็โอเค ถ้าเราอยู่เฝ้าดูได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาอยู่แล้วเราล่าม ผูกไว้แบบนี้นะครับ ทั้งวันเนี่ย แล้วเราไม่อยู่นะครับ วัวเราก็จะไม่ได้กินอาหารเต็มที่นะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการผูกแล้วก็ล่าม วัวไว้นะครับ กับเชือกเนี่ยใช้วิธีนี้ครับ อันนี้ เราเรียกว่าไม้วนนะครับ ไม้วนก็จะมีเสาสูงๆแล้วก็จะมี ไม้งามแล้วก็จะมี ไม้ อีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะเอาไว้ผูกเชือก วัวนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเสียเวลาสักหน่อยในการทำ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับแต่ว่ามันจะคุ้มกับการล่าม วัวเอาไว้นะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือเชือก ของวัวเนี่ยมันก็จะไม่ไปพันกับ กอหญ้าหรือว่า หลักที่อยู่บนพื้นดินนะครับ สองก็คือ วัวของเราเนี่ยก็จะได้กินอาหารอิ่มนะครับ อิ่มเลยนะครับมันจะวนหนึ่งรอบเนี่ยโอ้มันได้กินเยอะแยะเลยถ้า หญ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งอิ่มนะครับ แล้วก็สามก็คือ เอ่อวัวของเรา ก็จะไม่ เดินไปเที่ยวที่อื่นได้นะครับ เพราะถูกล่ามไว้แล้วก็มันก็จะไม่ไปก่อความเสียหายให้กับ แปลงของเพื่อนบ้านของเรานะครับที่เขาปลูกข้าวก็ดีหรือเขาปลูก เอ่อพวกพืชผลพืช ผักผลไม้อะไรก็ดีนะครับก็จะไม่ไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นนะครับ แล้วเราก็สามารถ ที่ จะไปที่อื่นก็ได้นะครับเราผูกเราล่ามไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามีธุระที่อื่นเราก็ไปได้เลยนะครับไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เรามั่นใจได้เลยว่าวัวของเราเนี่ยก็ จะได้กินอาหารเต็มที่นะครับ
ก็ เลี้ยงวัวบ้างครับ